รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย แบรนด์รังนกแท้
ที่นอนและชุดเครื่องนอนโลตัส ลาเบอร์ตานคลินิก สวยใสอ่อนกว่าวัยด้วยโปรแกรม Holistic Homeostasis 02-793-9999 สายการบินแอร์เอเชีย The Ring We Bring Ice to Life สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะนี่คือรายการคุยกับเป็ดสุภีนะคะ เราพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาดี 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง TNN24 ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเรามาคุยกันต่อจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะสองนักร้องคู่แฝดแต่วันนี้นะคะทั้งสองหันมาจับธุรกิจด้านความงาม นอกจากนั้นแล้วยังมีอะไรต่อเรามาคุยกันค่ะ
เราผลิตออกมาเนี่ยเรารู้ดิว่าข้างในมันคืออะไร แต่ถ้าไปขายตามแบรนด์ทั่วไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าข้างในคืออะไร
แล้วจะขายใคร
คุณผสมอะไรมาเราไม่รู้ เราใช้ของเราดีกว่าไหม
ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้ต้องมีความเชื่อก่อน ถ้าเชื่อได้ก็จะเกิดความว่าบังเอิญ บังเอิญก็ต้องลงมือทำ
พอลงมือทำแล้วก็ห้ามงมงาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรากลับมาคุยกันต่อเพราะสัปดาห์
ไม่
ครับ
ที่แล้วหมดเวลาซะละ
อ่าค้าง
มัน
แหมกำลัง
คา
เวลาน้อย
ใช่
เวลาน้อย
กำลังคุยกัน
ต้องขยายเวลาไหม
ไม่เป็นไร <laughs> ค่ะ
รายการอื่น เชิญแจ็คจิวไปออก2 รอบ3รอบ4รอบ
สาม โอ
เพราะว่า
อืม
้
มันเนื้อหามันน่าสนใจแล้วก็
คือเนื้อหามันน่าสนใจเยอะ
คนให้ความ
มันแต่ละเนื้อหาไม่เหมือนกัน
ใส่ใจเยอะสนใจ
ใช่ครับ
ครับอืม
เยอะอืม
เพราะว่ากุมารทองมันเขาเรียกว่ามันฮิตมาก
อืม
เป็นทางใจด้วยนะครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้ทุกคนจิตใจอ่อนแอนะครับขาดที่พึ่งนะครับไปไหว้พระแล้วก็ไม่ได้ไปที่นู่นก็ไม่ได้เทพก็ไม่ได้ก็มาศึกษาเรื่องกุมารทองเครื่องรางกัน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ก็เลยมาตรงนี้ แต่ที่สัปดาห์ที่แล้วเราติดกันบอกว่า
อืม
มีแต่สิ่งดีๆแต่ว่าบางครั้งก็อาจจะมีอะไรที่เขาเรียกว่าอะไรโดน
อ่า อ่า ตอบมาที่ไม่ดีก็มี
โดนลงโทษ
อ่า
คือบางสิ่งบางอย่างมันมีสองคม ดาบต้องมีสองคม
ค่ะ
นะอย่างเช่นมีเคสมีผู้หญิงคนหนึ่งขอให้การปวดเมื่อยเขาอะเขาบอกปวดขาให้หาย
ให้หาย หายแล้วเขามีเงื่อนไข
แล้วเขาหาย
เขามีปัญหาเรื่องกระดูกข้อ
ป่ะ เขามีเงื่อนไขด้วยใช่ไหมว่าหายแล้วใช่ไหม
เขาบอกว่า ถ้าหายแล้วจะเอา
มันเป็นสัญญา
ขนม 5อย่างมาให้
อ๋อ
5 อย่าง
แต่พอไปมาพอเขาหายแล้วเขาไม่มา
เขาไม่มา เขาบอกเขาไม่ว่างเขาต้องไปนั่นเขาต้องไปนี่ต้อง
โอ
เขาหายไป
้
เป็นปี2ปีฮะ
ประมาณ 2ปี
ผมก็ไม่เราถามแล้วแต่เขาก็ไม่สนใจที่จะ
ค่ะ
ยังไม่มีเวลาคือจะให้
ค่ะ
เขาคิดว่าไม่ใช่ปาฏิหาริย์เขาบอกว่าไม่ใช่ปาฏิหาริย์
เราไปรับ
อ๋อ
เขา
แต่ทุก
ก็คิด
คิดว่า
วันนี้
ว่าเขาก็รักษาหายละ
ครับใช่
เขารักษาคือหายด้วยคุณหมอหายด้วยยา
ไม่ได้คิดตรงสิ่งที่เขาได้
อะไรเงี้ย จริง
ให้สัตยาบันไว้
ใช่
แต่ไอเราคือแบบอายุก็เยอะแล้วเนาะแต่ทุกวันนี้เขาไม่มีขาแล้ว
ค่ะ ว้าย
โดนตัด
เหรอคะ
ตัดขาก็คือ้เป็น
โอ ค่ะ
เกี่ยวกับอะไรกับขาต้องตัดเส้นเลือดนะฮะเขาก็
ค่ะ
ตัดตัวนี้
ต้องตัด
อ๋อ
ตัดหมดเลย2 ขา
โอ
อ่าฮะ
้
ตอนนี้ด้วนเลยฮะ2ขาด้วนเลย
ก็เลยจะบอกว่าสิ่งที่บังเอิญ
อืม อย่ามาเป็นเรื่องสนุกสนาน
ใช่
สนุกสนานใช่
เป็นเรื่องที่เราเหมือนเราก็
มันไม่ใช่เรื่อง
แค่
สัญญากับใครอ่ะ
อาหาร 5อย่างเองอะที่
เออซึ่งมันเป็นเออ
คุณสัญญาเอาไว้คุณตั้งสัจจะเอาไว้เท่านั้นเองนะครับนะ
ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะคุณผู้ชมก็คือมองว่าเวลาเราคุยกับใครหรือเราทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยไม่ใช่
ครับนะฮะ อ่า
สัจจะ
ไปหลอกลวงเราต้องมี
อ่าต้องมีคุณธรรม
คุณธรรมแล้วก็มีสัจจะ
อ่า
สัจจะนี่สำคัญมาก
พูดแล้วก็ต้องทำในสิ่งที่เราได้คุยกัน
คือกับมนุษย์เองเนี่ยยังไม่เท่าไหร่
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นโลกฝ่ายวิญญาณหรือเป็นเทพเรื่องอะไรเงี้ยเขายึดถือคำว่าสัจจะและศีลธรรมอันดับหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อืม
พี่เป็ดกลัวผีไหมฮะ
กลัว
ใช่ไหม
ไปที่ไหนพี่ก็
แต่ มีคนถามผมเยอะนะแจ็คจิวกลัวผีไหม
อืมไม่กลัว
ไม่กลัวกลัวอะไรกลัวจน
อ๋อกลัวจน
กลัวไม่มีตังค์กลัวคนยืมตังค์
ความจนเนี่ย น่ากลัวที่สุด
กลัวมากกลัวมาก
กลัวคนยืมตังค์
คนยืมตังค์เนี่ยน่ากลัวที่สุด
หา
เหรอคะ
ถ้าจะปิดโทรศัพท์หนีอ่ะ
เหรอ
คือกวนใจแต่ถ้าผีมาก็
ก็รู้ว่าสองคนนี้เขารวยถ้าผีมาก็แสดงว่ามาให้บุญเนี่ย
คือ พี่เป็ดความจนเนี่ยนะมันน่ากลัวผี
เรา เนาะ
แม้แต่ยามหลับก็ยังคิดถึงเงินว่าเมื่อไหร่จะรวยนะยามตื่นคิดขึ้นมาเมื่อไหร่ฉันจะ
อืม
นั่นนะคือต้องบอกว่า
รวย ความจนมันน่ากลัว
คืออย่างผมปฏิญาณตนว่าขอให้มีเงิน
เอาพอกินพอใช้พอ เออ
มีเงินขอให้ใช้เงินอย่างมีความสุขแค่นี้ผมชอบพูดแค่นี้นะ
ค่ะ อืม แล้วมีเป้าหมายไหมว่าจะทำอะไรอีกอะตอนนี้คลินิกผิวหนังก็ทำแล้วนะคะแล้วมีการบูชากุมารทองอะไรก็ทำแล้วเป้าหมายในชีวิตคิดจะทำอะไรแล้วยังไม่ได้ทำอะ
กุมารทองครับ ตอนนี้ มี คือตอนนี้จะทำเกี่ยวกับเรื่องกุมารทองโกอินเตอร์นะครับเป็น center ใหญ่ในเมืองไทยเลยครับ
อ๋ออันนี้คือ ต่อยอด
ครับต่อยอดครับ
ครับต่อยอดก็คืออยากให้เป็นที่รู้จักของคนต่างชาติให้เยอะที่สุดอีกหนึ่ง
อ๋อเป็นธุรกิจต่อยอด
แล้ว
หนึ่ง
เป้าหมายไม่ใช่ธุรกิจดีแต่เป
ก็
ค่ะ
อีกไม่นานนี้ผม็จะทำเป็นเกี่ยว
น
ค่ะ
พิพิธภัณฑ์
อ
กุมารทือง
ม อ๋อเป็นทอง
นะเพราะว่ากุมารทองนี่ผมบอกว่าดังทั่วโลก
ค่ะ
จริงๆ
ค่ะ
ใครถามว่าไปถามรุ่นเด็กๆรู้จักกุมารทองไหม ทุกคนรู้จักหมด
ต้องรู้จักหมด
แต่ไม่รู้จะเอาที่ไหน
อืม อืม
แต่ไม่รู้เป็นยังไงแต่มัน
ค่ะ
ไม่รู้จะเรียนรู้ยังไงศึกษายัง
คืออะไรไม่
อืม
ไงเขาว่าแบบนั้นเขาว่าแบบนี้บางทีไปเอาผีอะไรก็ไม่รู้มาใส่ในกุมารทองเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เป็นโทษพบคนรวยดูว่าคนรวยเขาทำกินอะไรทำให้รวย
อืม ผิด อืม
พบคนที่ด้อยกว่าเราเอาความด้อยของเขามาเป็นกำลังใจ
เรา
อ่า
ดีดตัวเองขึ้นไป
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
เอาบ้านมากู้เงิน แต่เงินเดือนแค่เนี้ย
อยากกู้เหมือนกัน แต่บัญชีไม่ค่อยเดินเลยอะ
ช่วยแนะนำได้ ไม่ say no ค่ะ
ไม่ say no ครับ
ไม่ say no ครับ
ไม่ say no
กรณีไหน ๆ เป็นไปได้ไม่ say no My Home My Cash สินเชื่อบ้านคือเงิน ที่ไทยพาณิชย์มีทางออกให้
การดูแลตัวเองเป็นเรื่องที่ดี
ก็จริงนะ
มีเสีย
ฉันถึงได้ดูแลตัวเองมาตลอด 40 ปี ตั้งแต่เป็นอึ้งย้งในมังกรหยก
ว้าว
และอีกหนึ่งเคล็ดลับของฉัน แบรนด์รังนกแท้
เคล็ดลับที่เราเชื่อหมดใจ แบรนด์รังนกแท้ ยอดขายอันดับหนึ่งในไทย
และฮ่องกง
The Rink Ice Arena ลานสเก็ตน้ำแข็งมาตรฐานสากล เปิดสอนสเก็ตน้ำแข็งตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงระดับสูง ทั้งไอซ์ฮอกกี้ ฟิกเกอร์สเก็ตสำหรับทุกวัย มาสัมผัสกับความหนาวเหน็บ และความสนุกสนานกับกีฬาแบบใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ The Rink Ice Arena ทั้ง 5 สาขา Central Plaza แกลนพระราม 9 Central World Fashion Island ซีคอนบางแค และ Central Plaza อุดรธานี
ต่อไปนี้ประสบการณ์ท่องเที่ยวของคุณจะเปลี่ยนไป ไทยแอร์เอเชีย X บินตรงจากดอนเมืองสู่กรุงโซลด้วยเครื่องบินที่ใหญ่ขึ้น ในราคาเหลือเชื่อ จนคุณเหลือใช้ เกาหลีใครๆก็บินได้
ผมเริ่มต้นทำธุรกิจอายุยังไม่ถึง 30 ด้วยซ้ำ SCB เขามองเราที่สมอง ได้สินเชื่อมาก้อนหนึ่งก็เหมือนมีกระสุนยิง ปุ้งปุ้งปุ้งธุรกิจมันโตขึ้น 180%ผมเก่งเรื่องจักรยาน SCB เก่งเรื่องเงินครับ
SCB SME กว่า 1,200 สาขา คุณกล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
ได้ข่าวว่าดูหมอดูเก่งคนไหนอ่ะ
ไม่ใช่ว่าดูหมอดูดีกว่า
หรือมี sense อะไร
เดาเก่งดีกว่า
อ๋อเหรอจริงป่ะ
เดา
แบบเหมือนเจอใครปุ๊บรู้เลย
ดีกว่า ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เพราะอะไรฮะ
เป็น sixth sense คือบางทีเราบอกไม่ได้ว่าใครเป็นคนบอก บางทีอาจจะเป็นกุมารทองก็ได้ เพราะเราพยายามสร้างกำแพง
ไม่ได้บอกกับทุกคนอ่ะอย่างพี่อย่างนี้มีไหมมี sixth sense บอกอะไรพี่ไหม
มีแต่บางทีก็แล้วแต่เขาจะถามหรือเปล่า
ไม่จำเป็นก็ต้องบอกบางทีเรื่องบางเรื่องเราไม่ควรจะพูด
มันเป็นวิบากกรรมของคนคนนั้นเราไปบอกปุ๊บเจ้ากรรมนายเวรเขาจะโกรธเรา
บางคนก็บอกว่าจินตนาการไปเองหรือเปล่า
ไม่หรอก
ก็แล้วแต่นะฮะก็แล้วแต่
บางทีเราจะรู้ว่าใครมาไม่ดีกับเราคนไหนที่ใจดีเนี่ยเราคบกันนานผมรู้จักพี่เป็ดมา10 กว่าปีแล้ว
พลังงาน
10 ปีแล้ว
พลังงานดี
ตั้งแต่ AF1 ไป AF1 นะตัวนี้ AF ที่เท่าไหร่นะฮะ
11
11คิดดู
11
เราก็เกาะกันเกาะเหนียวแน่น
เป็นอะไรอ่ะเพื่อนรุ่นน้อง
บางสิ่งบางอย่างเราใครไม่ดีเขาจะออกไปเองอ่ะ
อ่า
ใครแสดงว่าเราดี
มัน เรา
เออ
ดีซึ่งกันและกัน
ยังไงเราดีไว้ก่อน
<laughs> การใครไม่ดีก็พ้นหนีไปเลย
ใช่ใช่ก็จะดี
หนีไปไกล
ไม่เขาทนไม่ได้เขาไป
เขาเจ
อืม
ใช่
แล้วทำไมสองคนนี้คนหนึ่งมีครอบครัวแล้วใช่ไหม
ครับมีครอบครัวแล้วครับ
น้องจิวมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้ว
ครับ 3 คนครับ
โอ้ลูก
3 คน
ผู้ชายผู้หญิงคะ
สาม ชายหนึ่งหญิงสองครับ
อ๋อโตเป็นหนุ่มเป็นสาว
อ่าเรียบร้อยอ่าฮะก็ป.3
อ๋อ
ป.4กันแล้ว
คนนี้ขายออกแล้ว
ครับ
แต่คนเนี้ยยังขาย
เขา
ขายไม่ออกเป็น
ไม่ออก
เป็นมนุษย์กลายพันธุ์ฮะ
เทพ
อ๋อไม่ขายพัน
เป็นเทพครับ ยุ่งกับมนุษย์ไม่ได้อยู่บ้านนั่งสมาธิ
อ๋อเหรอ
สวดมนต์
<laughs> ไม่ ส่วนมากก็เลี้ยงกุมารทองอยู่บ้าน
แล้วไม่อยากมีครอบครัวเหมือนจิวเหรอคะ
เห็นลูกแล้วไม่อยากเลี้ยงเลย
ทำไมอ่ะ
มันโซน
อ๋อ
คือเหมือน
โซนเด็กฉลาดไงแต่เขารับไม่ได้
เด็กซนเด็กฉลาด
ไม่โซนอะเหมือนเข้าป่าหิมพานต์เจอลิงกระโดดคือเหมือนเอาปูใส่กระด้งแล้วบอก
แล้ววันว่างสองคนทำอะไรอ่ะ
วันว่างผมก็วันหนึ่งตื่นเช้าผมก็เข้า The Crystal Park ไปดูเครื่องสำอาง
อื ม
คอสเมติกอือฮึ
ซีรั่ม cosmetic แล้วก็
อ๋อ
แล้วก็บ่าย
พอบ่ายๆก็มา The Ultimate Clinic พอ The Ultimate Clinic พอเย็นๆก็ไปดูเรื่องกุมารทอง
อ๋อ ตื่นกี่โมงเนี่ย
ตื่น9 โมง
แล้วคนเนี้ยตื่นเช้าไหม
7 โมงไปส่งลูกโรงเรียน
อ๋อ
<laughs> ใช้ชีวิตปกติ
ให้เห็น
7 โมง
เป็นบอกแล้วเป็นคนปกติไง
คนปกติอ่า
ผม9 โมง
รถติดเช้าเช้าต้องเป็นคนปกติ
อ๋อเช้าก็ไปส่งลูกละ
กลางคืนเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนไปแล้วก็จะตอบเมล
อ่า
อ๋อ
เรื่องกุมารทองว่าคนไหนอะไรยังไงมีความคิดเห็นเนี่ย
อืมโอ้ยนี่ชีวิตทั้งชีวิตก็อยู่กับ
4 ทุ่มหลับแล้วครับดูการ์ตูนกับลูกแล้วหลับแล้ว
ตรงนี้ แล้วเอาเวลาที่ไหนไปออกกำลังบ้างไหม
ส่วนมาก
คือต้องบอกก่อนว่าไอ้การออกกำลังกายเนี่ยคือวันๆเนี่ยเราก็ใช้พลังงานพอสมควรเนอะเหนื่อยแล้วครับไอ้การออกกำลังกายก็
เหนื่อยแล้ว อืม แทบจะไม่มีเวลา
จะ ใช่ครับ
วันออกกำลังกายของผมนะฮะผมเดินในคลินิกเนี่ย The Ultimate Clinic มันกว้างมาก แค่เดินวนหากันเนี่ย
ฮะ
พี่เป็ดเดินเข้าห้องน้ำเมื่อกี้ไหมไกลไหม
หลายห้อง
อ่า
เดินห้องโดนคนนั้นเดินมาโอ้ลูกค้าคนนี้มาเดินห้องนี้
หลายสิบห้องแล้วครับ
อืม
มาดูห้องนี้มาดูห้องนี้ หมดแล้วเดินมา
ก็อยู่ที่นี่เป็นหลักสองคนนี้เลยเหรอ
ใช่
ครับ
ใช่ครับ
อ๋อก็คอยดูแลลูกค้าดูแลใคร
อ่า
ลูกค้าแล้ว
ต่อใครอ๋อ
ลูกค้าก็หลากหลายครับเราต้องบอกก่อน
ก็ลูกค้า
อืม
ว่าเราเป็น service นะเนาะดูแลลูกค้าทุกอย่างเขาก็อยากจะเจอเรา
อ๋อค่ะ งานบริการจำเป็น
ครับใช่ครับ
อยากเจอ
มาก
บางที
เจ้าของอยากเจอ
ใช่
อ่า
คนใส่ใจอะไรอย่างเงี้ยเคยทะเลาะกันบ้างไหม
ครับแล้ว โอ้โหทุกวันครับ
โอ้โห ทุกวัน
ถ้าบ้านแตกแต่ไม่เกิน5
จริงเหรอ
นาทีก็คุยกันดีคนที่เขาไม่เคยได้เจอเขาก็ฮะ
อ๋อ ก็ตกใจ
เขาก็ตกใจ
คือทะเลาะเหมือนแบบเหมือนจะฆ่ากันเลยนะ
รอ
แต่แป๊บเดียว
แต่ไม่ได้ตบตีไม่ได้ชกต่อยนะ
อ๋อ อ่ะเข้าใจคือหมายว่าชัดเจนออกมาเลยแล้ว
เอายิ่งกว่าเพื่อน
เอาชนะกันเฉยๆ
ก็จบ
เพื่อนเช่นโก้เอาดีกว่า
อ่าอ่า
ผมเคยไปเที่ยวต่างจังหวัดแจ็คจิวโก้แล้วก็
เพื่อนๆเยอะฮะ
ดาราทั้งหมด
ค่ะ
แก๊งดารา
ค่ะ
แจ็คกับจิวทะเลาะกัน
ค่ะ
คนอื่นเขาไม่ยุ่ง มีโก้เข้ามายุ่งโก้
ดีๆกันดีๆกันอย่าทะเลาะกั่นดี
นี แล้วก็ด่า
อ่า
ด่ากัน โก้ก็บอก โก้เหมือนโก้เป็นหมาหัวเน่าเลยอะ
เออ
สุดท้าย
บอกก็ดีกัน
พอเขาดีกันแป๊บเดียวคุยกันแล้ว
เขาดีกัน
อืม
เอ้า
ก็อ้าว มึงคุยกันแล้วเหรอ
<laughs> อื
คือมาแยกกัน
ม
ก็จะเป็นแบบนี้
แทบตายคือพูด
คือต้องปล่อยเขา
ต้องปล่อยเขาใช่
ต้องปล่อยฮะเขารู้เทคนิคการว่าเออจะ
สองคนนี้ จะ
ทะเลาะกันเอาชนะกันจบแค่ไหนพอเขาก็ดีกันละปกตินะฮะ
จบแค่ไหนยังไงอืม อ๋องั้นคุณพ่อแม่ก็ชินกับสองคนเนี้ย
เป็นเรื่อง
ชินครับ
คือ
ปกติ
เป็นเรื่องปกติ
ชกกันตอนเด็กๆก็คงชกกัน
โอ้ตั้งแต่เด็ก
ไม่
ทะเลาะกัน
จนโต
เราจะไม่มีการลงไม้ลงมือกัน
อ๋อ
อ่า
เราจะใช้ฝีปาก
ใช้ อ๋อใช้ฝีปาก
ใครด่าปากเก่งปากจัดกว่าชนะ
โอ้โห
เออใครเถียงให้เอาเหตุผลคือเหตุผลก็ต่างคนต่างมีเหตุผลนะฮะ
เหรอ อ่า
ใช้คำที่มันเจ็บแสบที่สุด
ผมแพ้
ฉันว่าคนนี้ชนะ <laughs> ฉันเห็นนี่
เห็นภาพไหมครับ
เมื่อกี้ไม่ทราบกล้องโคลสบอกว่าแหมมีการแบบว่าใช้คำเจ็บแสบเนี่ย
เจ็บแสบ
ปากเนี่ย
คุณใช้คำที่เจ็บแสบ
คือเน้นมากเลยว่าฉะนั้นรู้แล้วคนนี้แพ้
แพ้แน่นอน
แพ้
ยอมแพ้เลยเนาะ
ยอมแพ้
คือไม่ไหว
ก็เนี่ยก็อยู่กันมา44 ปีก็เนี่ยก็มี2คนนี่แหละ
อืม
อ่า
อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่มีพี่ไม่มีน้องให้เราแล้ว
เขาเป็นห่วงเราสองคนไหม
ก็เป็นห่วงครับ
ก็ห่วงกัน2คน
ก็เป็นคุณแม่คุณพ่อปกติครับที่ห่วงกันปกติว่าอะไรเพื่อนคบเพื่อนหรืออะไรเงี้ยก็จะ
อืม ค่ะ อ๋อ
การคบเพื่อนสำคัญมาก
อ
นะคบืคนรวยดูว่าคนรวยเขาทำกินอะไรทำให้รวย
ม
ไม่ใช่คบคนรวยแล้วจะไปเกาะคนรวยกินนะ
ไม่ใช่
คบคนรวยเพื่อที่จะเรียนแบบ
ดูเขา
รู้เรียนรู้ว่าเขาทำอะไร
คนรวย
ศึกษาชีวิตเข
กิน
ใช่
คบโจรก็วันๆเขาก็จะมีการจะไปเป็นโจรอยู่ตลอดเวลา
า
คบคนที่ด้อยกว่าเราเอาความด้อยของเขา
เรา
มา
มาเป็นกำลังใจดีดตัวเองขึ้นไป
อ่า
อืม
เนี่ย
อ๋อนี่คือคุณพ่อแม่
เราคบคน
อ่าครับ
สอนอ๋อสอนดีเนาะฮะ
ใช่ครับ คือเราพยายามจะเอาความด้อยของคนที่ด้อย
ค่ะ อ่า
เขา
กว่าเรา
มา
มา
ลดทอน
เทียบกับเราทอน
อย่าเทียบฮะ
พลังเรา
เอาแค่เราไม่อยากด้อยแบบเขาเราอยากเป็นคนแบบนั้นแบบ
อืม อืม เรามาต่อยอดให้เราดีขึ้นเรื่อยๆ
อ่า คนที่ประสบความสำเร็จนะครับ
คือบางทีเราบอกว่าคบคนรวยไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ต้องไปเกาะเนี่ย
อืม
คนรวยเอาแต่เอาเปรียบคนไม่จริงครับ
เปล่า เราต้องมองว่าคนรวยเนี่ยเขารวยเพราะอะไร
คนรวยเขา อ่า
อืม
รวยมายังไงและทำไงถึงรวย
แล้วเขาคิดอะไรถึงทำให้รวย
เขาคิดมีคลิกอะไรเขาไม่ถึงมีเงินและธุรกิจเขาไม่เขารอดเพราะคนรวยจะมีมุมมองที่ไม่
เห็นนี่ก็ตาม
ไม่เหมือนคนอื่น
เหมือนกับคนปกติ
อ่า
นะเท่าที่
ใช่
ครับ
คุย
อย่างที่พี่เป็ดไปกับเจ้าสัวหลายๆแล้วก็คนนักธุรกิจพันล้านหมื่นล้านทั้งหลาย
ค่ะ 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 ใช่
เขาคิดล้ำมาก
ที่ผ่านมา
เขาคิดแตกต่าง
ใช่ไหมฮะ อ๋อคิดแตกต่างผมก็อยากเป็นคนรวยแบบนั้น
เขาไม่ได้คิดอยู่ในไอ้วงกลมอย่างที่คนทั่วไปคิด
ใช่ ใช่
อ่า
ก็จะมองอะไรที่ไม่เหมือนชาวบ้าน
เขาจะมองฉีกออกมาพี่เป็ดสัมภาษณ์น้องโจแม่สายมา
ใช่ อายุก็20 กว่า
อายุ 20 กว่าเห็นไหม
ค่ะ
เด็กสมัยนี้
เขาเด็กสมัยนี้เขาพัฒนายังไง
ใช่
เรามุมมองเขาเป็นยังไงเราจะเอามุมมอง
อืมมุมมองต่าง
ค่ะ
เขามาปรับในสถาน
อื ม
เราจะมองว่าตัวเองด้อยนะ
ๆในธุรกิจเรา
อืม
เรามุมมองบางทีเราไม่ทันเขา
เราทำตัวเราให้ดีขึ้นเรื่อย
ครับอืม
เราอย่าเทียบเขา
ๆไม่ท้อ
ไม่ควรเอาไปเทียบกับใครเนาะเพราะว่า
อ่า ค่ะถูกต้องชีวิตไม่เหมือนกัน
แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราทำยังไงให้ทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยทำให้ดีที่สุด
อืม ค่ะ
พยายามคิดบวกให้กับชีวิตและ
อืม อืม
อ่าฮะ
ปรับปรุงปรุงแต่งชีวิตให้สว่างขึ้น
ค่ะ อื
อืม
อย่ายึดติดกับสิ่งที่ผ่านมาเพราะพรุ่งนี้วันใหม่
ม ค่ะ
ผมเริ่มต้นทำธุรกิจอายุยังไม่ถึง 30 ด้วยซ้ำ SCB เขามองเราที่สมอง ได้สินเชื่อมาก้อนหนึ่งก็เหมือนมีกระสุนยิง ปุ้งปุ้งปุ้งธุรกิจมันโตขึ้น 180%ผมเก่งเรื่องจักรยาน SCB เก่งเรื่องเงินครับ
SCB SME กว่า 1,200 สาขา คุณกล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
ทุกคนมีจุดหมาย และนี่คือจุดหมายของผม ต้องฮึดตื่นแต่เช้า ซ้อมทุกวัน ยิ่งตอนนี้ต้องทุ่มเทมากขึ้น ต้องศึกษา พัฒนา และวางแผน เพราะต้องพาทีมไปให้ถึงจุดหมาย ผมดื่มแบรนด์มาตลอด เพราะแบรนด์มุ่งพัฒนามากว่า 180 ปี จากอังกฤษจนถึงวันนี้ ทุ่มเทไม่หยุดสู่ทุกจุดหมาย ดื่มแบรนด์ทุกวัน
The Rink Ice Arena ลานสเก็ตน้ำแข็งมาตรฐานสากล เปิดสอนสเก็ตน้ำแข็งตั้งแต่ขั้นพื้นฐานจนถึงระดับสูง ทั้งไอซ์ฮอกกี้ ฟิกเกอร์สเก็ตสำหรับทุกวัย มาสัมผัสกับความหนาวเหน็บ และความสนุกสนานกับกีฬาแบบใหม่ได้แล้ววันนี้ที่ The Rink Ice Arena ทั้ง 5 สาขา Central Plaza แกลนพระราม 9 Central World Fashion Island ซีคอนบางแค และ Central Plaza อุดรธานี
วันนี้สวยนะฮะ ที่แอร์เอเชียเครื่องบินเราใหม่ทุกลำ ให้ผมช่วยนะครับ นั่งสบาย บินบ่อยนะพี่
ก็เขามีเที่ยวบินเยอะ
และยังมีหลากหลายเส้นทาง ฝากช่วยคืนพี่เขาด้วยนะครับ แม่นบ่แม่นแล้ว และที่สำคัญ ราคาบ่แพงประหยัดหลายๆเด้อ ผมบินบ่อยจนคุ้น เหมือนจะเป็นพนักงานแอร์เอเชียอยู่แล้ว ผมติดใจแอร์เอเชีย แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
กำเนิดตัวตนบนทุกดีไซน์ ชุดเครื่องนอนโลตัส
แล้วนี่คุณพ่อแม่อยู่ด้วยไหมคะ
อยู่ด้วยกันครับอยู่ด้วยกัน
อ๋อมาอยู่ที่กรุงเทพ
อยู่ด้วยกันครับ
แล้วนี่บ้านเดียวกันไหมคะ
เปล่าครับคนหลังจิวแยกไปมีครอบครัวผมเลี้ยงคุณพ่อคุณแม่อยู่บ้าน
อ๋อคุณพ่อแม่อยู่กับแจ็ค
ใช่ครับ
ด้วยได้นะ
ครับใช่ได้ครับได้
มีเวลาอยู่
มีเวลาอยู่ฮะ
มีเวลาอยู่
มีเวลาอยู่ครับก็บางทีก็จิวก็เอาหลานมาส่งมาที่มา
อ๋อมาให้
วุ่นวาย
คุณย่า
คุณย่าคุณปู่เลี้ยง
มาวุ่นวาย
คุณปู่คุณย่ายังหนุ่มๆสาวๆไหม
ก็ยังพอเลี้ยงได้
พอมีกำลัง
ยังกำลัง
เพราะซนบอกซนมาก
มากครับ
อ๋อแล้วภรรยาล่ะคะ
ภรรยาก็ช่วยงานด้านคลินิกเกี่ยวกับแจ็คเนี่ย
อ๋อก็เป็นอุตสาหกรรมภายในครอบครัว
ใช่ครับอุตสาหกรรมในครอบครัว
ก็ดีนะแล้วนี่ถ้าให้กลับไปร้องเพลงคู่ดูโอเอาอีกไหม
ไม่เอาแล้ว
โอ้โหเด็กสมัยนี้อะคาเดมี่ดูสิฮะ
พี่เป็ด
โอ้โหเสียง
ก็
8 หลอด
มีอยู่ครั้งนั้นบอกท่านผู้ชมมีอยู่ครั้งหนึ่งไปกับพี่เป็ดไปดู AF ก็มีแบบนักร้องออกมาเยอะมาก เคยบอกพี่เป็ดพี่เป็ดผมยอมแพ้เด็กสมัยนี้ เขาพัฒนาเขาเกินขีดจำกัดจริงๆ
ค่ะ
ซึ่งย้อนกลับไปผมกับโก้สมัยตอนเป็นนักร้องอยู่คีตาแจ็คจิวอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
รู้สึกด้อยเลยอะ
ตอนนี้เธอ
บังเอิญแล้วก็โชคมากกว่าสมัยก่อนครับแล้วไม่มีตัวเลือก
เหรอ เหรอ อ๋อ
คือถ้าเป็นสมัยก่อนผมบอกว่าผมมาโดนคัดออกตั้งแต่
เพลงอะไรจ้าที่ฮิตอ่ะ
ถามคำแจ็คจิว
อ๋อถามคำเข้าไปดูใน YouTube ว่า
เหรอ ถามคำ
พิมพ์ว่า ถามคำ
ไหนไตเติ้ลนิดนึงได้นิดนิด
จิตใจหวั่นไหวบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
อ๋อ
นั่นนะก็
แค่นี้พออย่าหลงเดี๋ยวนี้จำเนื้อยังจำไม่ค่อยได้เลยร้อง
เอาจริงว่า
จริงก็
อ๋อ
ชราขึ้นก็เลยจำไม่ค่อยได้
อืม
44 ปีแล้วถามพี่เป็ดลองคิดดูผม 44 แล้วผมจะไปสู้กับเด็กอายุ20
ค่ะ
ได้ไหมมันไม่ได้
อืม
ความ
คือเราอายุ
อืม
alert ความสดของเขา
เยอะแล้ว ความสดของเด็กมันยังใหม่อยู่เพราะว่าปีหน้าเนี่ยผมน่าเคยคุยกับจิวนะจิว
ค่ะ ค่ะ
อีกประมาณ17 ปีเราเกษียณนะ17 ปีเกษียณ
เออมันเริ่มเขาดาวน์แล้วนะ
พี่เป็ดแล้ว มันไวไหมมันไวมาก
ไวนะ
แป๊บเดียว
ไวมาก
นี่ปีนี้ดูเจ๊ปั๊บเดียวผ่าน
60เลย
แป๊บเดียว
มาอ่ะ
แป๊บเดียวครับ
จะครึ่งปีแล้ว
เออใช่
แล้วต่อไปเราก็จะให้กำลังใจเด็ก
เร็วมาก อ๋อ
ใช่
แล้วมี
ๆลูกสู้ๆอย่างเงี้ย
แล้วมีข้อแนะนำไหม
อ่า
ว่าเด็กสมัยนี้คือเขาก็อยากมีเขาเรียกอะไรธุรกิจของตัวเองแล้วก็อยากรวยเหมือนสองคนนี้ทำไงอ่ะ
อืม ต้อง
อยากจริงๆเราต้องมองตัวเองก่อนว่าจริงๆ
ค่ะ
ศักยภาพเรา
จะรวยเหมือนทุกคนเป็นไปไม่ได้
เหมาะกับอะไร
ใช่
คือถ้าคนรวยรวยหมดก็คือไม่มีใคร
ไม่มี
จนแน่
จนแน่นอน
อ่า
นะคือมองหลักจริงๆก็คือทำทุกวันนี้ให้ดีที่สุดและต่อยอดในหน้าที่ตัวเองได้รับมา
ค่ะ อืม
อย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่นนะครับเอาที่ว่าเราพร้อมและศักยภาพแค่นี้เราทำตรงนี้ให้ดีที่สุดตรงนี้นะ
อืม อืม
ลูกค้าเรามีอยู่100คนเราดูแลแค่100คนแล้วขยับไป102คน3คนนี่คือการต่อยอด
ค่อยๆอืม
พยายามคิดบวกให้กับชีวิตและ
อืม
อ่า
ปรับป
ค่ะ
รุงแต่งชีวิตให้สว่างขึ้น
อื
อืม
อย่ายึดติดกับสิ่งที่ผ่านมา
ม ค่ะ
เพราะพรุ่งนี้วันใหม่
เริ่มต้นใหม่เลยครับทุกคนเนี่ยตอนนี้เศรษฐกิจแบบนี้เริ่มต้นใหม่ครับ
อืม อืม เริ่มต้นใหม่ทุกวัน มันอาจจะต้องล้มลุกคลุกคลาน
โอ้โหชีวิตผม
อ่ะถามหน่อยเคยมีอะไรที่ ไม่ไหวแล้วคือชีวิตนี้ฉันไม่เอาอีกแล้วผิดหวังหรือท้อถอยแล้วก็ไม่ประสบผลสำเร็จบ้างไหมคะ
คือตอนนั้นปีที่ฟองสบู่แตก
ค่ะ
นะ
นะครับ คือ
มันแย่สุดทุกคนแย่
แย่แย่แย่มากๆตอนนั้นผมมีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารอยู่ประมาณ10,000
อืม
กว่าบาท 10,000 กว่าบาทเมื่อประมาณ20
ค่ะ
ปีก่อนมันก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ
เทียบกับทองก็ประมาณนั่นนะเทียบกับทองสมัย
อืม ค่ะ อืม
ทองบาทเดียวอะ
หมื่นกว่าบาทนี่สองคนเหรอ
ไม่เขา10,000 กว่าบาทผมอยู่ประมาณ 20,000 กว่าบาทนิดหน่อย
หมื่นกว่าบาท 20,000
อ๋อค่ะ
ไม่ได้ใช้
คือเราบอกว่าไอ้เงินก้อนนี้จะทำอะไรดี
อืม
ค่ายเทปก็เจ๊งแล้ว ผมจะต่อยอดยังไงดี
อืม ค่ะ
ผมก็เลยตอนนั้นท หาของมาขาย
ค่ะ
ถอดหัวโขนทั้งหมด
ค่ะ
ของนักแสดงนักร้องออก
อ
นักร้องออกหมด
ืม
ผมไปขายหมาในสวนจตุจักร
ค่ะ
คือตอนนั้นเรียกว่าตกกระป๋อง
นะฮะ เออตกกระป๋องแหละ
อ๋อ
นักร้องตกอับ
ค่ะ
อ่า
แล้วไงฮะคนหนึ่งขายสุนัขคนนี้ทำอะไร
ก็เริ่มดี
ก็เริ่มทำ
ช่วยกันขายไหม
ไม่คนละแบ่งกับ
ผมเกี่ยวเรื่องขายครีมแล้ว
อ๋อความงามละอ่ะ
เริ่มเอาความงามเข้ามา
สุนัขก็ดีผมก็ขายสุนัขก็ดีครับดีครับนะฮะ
ขายดีไหม อ๋อขายดี
ก็เงินเหลือเยอะพอสมควรครับ
อ่า
ก็เลยมาต่อยอดทำเครื่องสำอาง
แต่ต่อมาคือไอ้ต้องบอกก่อนว่าเราเวลาขายหมามันรู้สึกน่ารักอะสงสารอะแล้วก็
สงสาร เนาะเหมือนเขาต้อง
น่ารักน่า
โอเค
จากเรา
สงสาร
แจ็คบอกว่าเฮ้ยแจ็คจิวมาช่วยทำธุรกิจด้านดีกว่าตรงนั้นหมาเนี่ยเราก็ชอบกันนะหมาแต่ว่า
ไป อืม ค่ะ
พอเห็นหมามันน่าละห้อยอะเขาเอาอุ้มไปเลยอะแล้วมันก็รู้สึกโอ้ทำใจไม่ได้ก็โอเคมาขายครีม
โถ เออมันเหมือนเนาะ อ
ก็มาขาย
พอขายครีม
ืม
ครีมกัน
ก็เริ่
ก่อนแล้วทั้งตัวก็
มไปต่างจังหวัด ไป
อืม
อืม
จังหวัดแพร่
อ่า
ค่ะ
ผมก็หาคนที่แบบว่าในพื้นที่
ค่ะ
ที่กว้างขวางในนั้นนะฮะเมื่อก่อนเราไปคอนเสิร์ตในที่นั่นเราหาคนที่นั่นเออแล้วว่า
ค่ะ อ๋อค่ะให้ช่วย
พี่ช่วยหน่อยนะหาลูกค้าให้หน่อยนะ
บ้าน
ค่ะ
พาไปผมแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้
ดารามาขาย
อืม
อ่า
ขับรถเลยเหมือน
ก็เขาก็ มอเตอร์ไซค์เก่าๆอ่ะ
โมเซลเก่าเขาเป็นคนขับรถอยู่ข้างหน้า และผมนั่งซ้อน 2คนถือตะกร้าครีม
ค่ะ ค่ะ โถน่า
นะฮะ
ขยมขยมขยมเข้าไปในหมู่บ้าน
รักจ้ะ
ในป่า
จังหวัดแพร่
อืม
มั่งในหมู่บ้านมั่
ในป่า
โ
ง
เข้าไปเนี่ยตอนนั้นประมาณ 5 โมง
ถค่ะ
4-5 โมงเย็น
ค่ะ
อ่า
มันเริ่มมืดแล้ว
ค่ะ
แล้วมันเป็นแบบทางลูกรังเข้าไปในป่าประมาณสัก
อืม
7 กิโลเมตรนะจากถนนใหญ่7 กิโลเมตรจากถนนใหญ่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ไกลนะ ก็คือเข้าไปในเล้าเป็ดเล้าไก่
โอ้โห
มันเป็นฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่
ค่ะ
อืม
ฟาร์มเป็ดฟาร์มไก่ 20 ปี
ไปผิดที่เลย
ที่จะไปขายครีมเนี่ยไม่
หลงไป
ไม่ฮะเขา
เขารู้จักเขาจะไปตั้ง
ตั้งใจอ๋อ
ตั้งใจไปพาไปขาย
คือต้องบอกก่อนว่า
อ๋อค่ะ
เสียลุกอะลุกนักแสดงลุกนักร้องอะเพราะ
อ๋อ อ่าเข้าใจ
แต่เราต้องไป
ว่าเราเป็นศิลปินเนาะตอนนั้นเราต้องถอดแล้ว
เราต้อง เราถือว่าเราถอดหัวโขนละ
อ่ะไปก็บอกว่าเนี่ยดาราเขาเอาครีมมาฝากค่ะมาฝากให้ใช้
ค่ะ
ลองใช้ดูดีนะงี้เอาวางไว้นั่นน่ะ
ค่ะ เหรอ
เราก็รู้สึกแบบ นะโอเคโอเคไม่เป็นไรแต่เรามั่นใจในครีมเราแล้วก็ไว้ปุ๊บอีก3 วันเนาะกลับมาโทรบอกว่าเออเนี่ยเขาเอา5ชุดนะ
ค่ะ อ่า
มาส่งด้วยหลังจากนั้นเริ่มใจชื้นเริ่ม
อ่า
เริ่มมีกำลังใจแล้ว
อ่า
เป็นกำลังใจ
นี่ไง
เพราะตอนแรก
คิดบวก
เรานะ
ครับ
ใช่ครับเรา
เออ
เป็นคู่แรกด้วยนะเป็นผู้ชายยุคแรกๆด้วยที่เอาครีมมาขาย
คิดเริ่ม
ขายเครื่องสำอาง
ใช่ครับอืม
ใช่ครับ ก็เริ่มค่อยๆขาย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 จนทุกวันนี้ตอนนี้ผมขายมาหมดเริ่มเข้าปีที่18แล้ว
ค่ะ โอ้โห
ก็ขายมาตลอด
อืม
กำไรไหมคะ
ช่วงแรกๆก็จะ
พอ
มหาศาล
ดีมากเพราะว่าเป็นช่วงที่บุกเบิก
ยังไม่มีใคร
ยังไม่มีใครทำ
อ่าฮะยังไม่มี
รู้สึกก่อนใครเลยนะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็โอเค
ต่อมาก็
ตอนนี้
ก็
อยู่ตัวครับ
ทุกคนแบบ
มีแบรนด์หมด
มาจากโรงงานเดียวกันแล้ว
อ่าฮะ
ใช่ใช่
ก็เปลี่ยนแบรนด์เท่าที่พี่
อ่าฮะ
ใช่ตรง
ทราบ
อ่าฮะ
นั้นเขาเป็นแบรนด์เดียวกันหมดเลย
ใช่ไหมคะ
อ่าฮะแต่ของเราไม่ใช่ของเราเป็นของเราเองอ่าฮะ
ค่ะ แยกออกมาพิเศษอืม
คือเป็นสูตรของเราคือเราเป็นสูตรที่เราเฉพาะของเรา
ค่ะ
ดั้งเดิม
ฉะนั้นก็รวยก่อนใคร
ดั้งเดิม
อ่าก็
นะ
เขาเรียกว่ามีกินก่อนใครอย่าเรียก
เออถือว่ารวยก่อน
อ่า
ว่ารวยเลยเพราะว่ารวยไม่มีใครรวยพอหรอก
อืมค่ะ อื
ไม่มีใครคำว่า
สบายกว่า
นี่แสดงว่า
รวยพอ
สบายกว่า
ยังรวยไม่พอ
สบายกว่าคนอื่นนิด
ยังอยากรวยอีก
อ๋อยังอยากรวยอีกไม่
นึงอ่ะฮะ
จริงๆอยากรวยอีก
เหรอคะ
คำว่ารวยไม่มีที่สิ้นสุดนะ
อ่ะค่ะค่ะค่ะ
อยากรู้เยอะๆ
อ่ะอ่ะ
อยากมีเยอะกว่านี้
อยากมีเยอะๆ
อ๋อโอเคก็ขอให้ได้สม
ต้องอยากมีเยอะกว่านี้
สาธุ
ความต้องการมีอะไรทิ้งท้ายฝากคุณผู้ชมไหมคะ
อืม
ก็ อยากจะทิ้งท้ายกับท่านผู้ชมว่า ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราให้เราคิดบวกนะฮะแล้วก็อยู่ที่ความศรัทธาด้วยอยากจะดูเรื่องรายละเอียดของแจ็คจิวเข้าไปดูที่กุมารทองสยามนะฮะหรือว่าเข้าไป Facebook แจ็คจิวกุมารทองนะครับ
เฟซบุ๊กดีกว่าเข้า
ค่ะ
Facebook ดีกว่าแจ็คจิวกุมารทอง
ค่ะ
เฟซบุ๊กกุมารทองนะฮะของแจ็คจิวนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือถ้าใครอยากจะสวยงามเข้ามาที่เราได้นะฮะ The Ultimate Clinic เข้าไปใน IG ก็ได้ของเราจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามลดความอ้วนในนั้นหมดเลยครับ
ค่ะพี่จิ๋ว
ก็ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นได้นะครับถ้าคนเรามีความเชื่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คำว่าบังเอิญจะเกิดขึ้นได้นะครับก็ต้องมีความเชื่อก่อนและลงมือทำนะครับการที่ลงมือทำนั้นน่ะเรามีลบความเชื่อไปแล้วแล้วเราจะได้สิ่งที่เราเชื่อและเราลงมือทำไป
ค่ะ
ใช่ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทั้ง
ขอบคุณพี่เป็ดมาก
ครับนะ
พี่แจ๊
เลยครับ
ขอบคุณมากครับนะฮะ
คพี่จิวนะคะ ที่ให้เกียรติมาเยี่ยมรายการนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ก็หวังว่าทั้งสองคนจะรวยขึ้นเรื่อยๆ
สา
สาธุ
รวยเป็นเขาเรียกอะไร
ธุสาธุ นะฮะ
อภิมหาเศรษฐีเอาไม่เอาเหรอ
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ
ขอรวยและมีความสุขครับ
<laughs> ดีกว่า
รวยแล้วมีความสุขสิ่งสำคัญไม่รู้นะพี่อาจจะแก่แล้ว
อืม ครับ อ่า
สุขภาพแข็งแรง
ถูกต้องครับ
ดีที่สุดบางที
ใช่ไหมฮะ
นี่คือความสุขครับ
มีเงิน
อ่า
แล้วสุขภาพไม่ดีมันก็ไม่มีประโยชน์นั้น
ถูกต้องครับ
สุขภาพแข็งแรงมาก่อนนะ
นะฮะ ครับ
ถูกต้องครับ
คะแล้วก็รวย ด้วย
ครับ
<laughs> โอเคค่ะเราสามคนก็คงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกับคุยกับเป็ดสุภีทุกวันเสาร์เวลาดี
ลูกนะฮะ
สี่ทุ่มครึ่ง ทางช่อง TNN 24 ค่ะลาละค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวั
ะ
ครับครับ
สดีครับ